ถ้วยรางวัลครับอันนั้นเอาไว้ทั้งหน้าคณะเด้อเดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพมูอีกภาพหนึ่งนะครับผมจะได้ถ่ายภาพมูอีกภาพหนึ่งเอาละครับต่อไปครับจะได้เรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธีได้มอบถ้วยรางวัลนะครับให้กับแชมป์กลองยาวประจำปี 2567 ณ เวทีคุ้มวัฒนธรรมครับในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านอดุลขามดิษฐ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นได้แก่ขึ้นมอบถ้วยรางวัลให้กับสังคีตอีสานจากอำเภอร่องคำครับ ตัวแทน3คนครับ ตัวแทน3คนครับ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนร่องคำนะครับได้เป็นผู้รับมอบรางวัลนะครับ พร้อมด้วยคณะครูนะครับเชิญครับเชิญครับ นะครับยิ่งใหญ่ครับพี่น้องครับการประกวดนะครับนักคุ้มวัฒนธรรมการประกวดของยาวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับแชมป์2567ครับสังคีตอีสานกลองยาว นะครับรางวัลชนะเลิศครับจะได้รับถ้วยรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเกียรติบัตรและทุนส่งเสริมวัฒนธรรม 25,000 บาท คณะกลองยาวอยู่บนเวทีก่อนนะครับจากนั้นก็จะได้ขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านรองนายกได้กล่าวนะครับปิดนะครับกิจกรรมนะครับการประกวดศิลปะวัฒนธรรมณคุ้มวัฒนธรรมนะครับในงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ